ร้านเฝ <laughs> ร้านเฝอดังนะคะของเวค่ะ Location อยู่ในซอยตรงข้ามสนามกีฬาค่ะ เป็นสนามกีฬาที่อยู่ ติดกับ Walking Street ค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดกันช่วงเช้านะคะ ถ้าใครสนใจให้ตื่นเช้าไปประมาณ 7-8 โมงก็เริ่มเปิดแล้ว
เนี่ยค่ะร้านก็จะเป็นแบบ เป็นร้าน ชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ราคาก็ไม่แพง 30,000 40 บาทค่ะ ราคาก็ 40 ชามละ 40 บาท ชามเล็ก โดยรวมก็เหมือนร้านทั่วๆไปนะ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะ location ก็ได้ นะคะ เป็นเฝอเว นี่คือชื่อร้านนะคะ เฝอ เฝอเวียดนาม แล้วกระดูกเนื้อป่ะ ใส่พริกเข้าไป
มะนาวใส่หมดแล้วฮะ
ใส่แล้วใส่พริกเข้าไป
อ่ะ
ใช่ไหม
ที่เติมน้ำมันอ่ะมันเลยวางกระเป๋าได้
เฝอเวียดนามจะไม่เหมือนเฝอลาว เนี่ยไอ้เฝอตัวเนี้ยเฝอเนื้อเนี่ย มันจะเป็นเส้นขนมจีน รสชาติเหมือนขนมจีน เหมือนขนมจีน เหมือนน้ำจีนน้ำเงี้ยวที่เอาน้ำเปล่าเข้าไปผสม มันไม่เข้มข้น
ไม่ชินส่งมา
เนื้อสะดุ้งนะ แต่มันไม่ดิบฮะ มันสุก แต่สีมันดูสะอาดนะพี่
มันไม่ได้ฟ้อง น้ำเยอะ น้ำไม่เยอะด้วยน้ำ มันยิ่งหา
ชอบเฝอลาวมากกว่า อันนี้มันไม่นัว มันจืด
เคี้ยวหน่อยเฉย ร้านชื่อฮองเหรอ Huon
เหลือเพียบเหลือเพียบเผื่อ เดี๋ยว นี่คือมอเตอร์ไซค์ของเราในทริปนี้ ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์เราจ่ายไป 200 กว่าบาท คือค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ ขี่ยากมากเลย แต่ว่าก็จะไปกัน